ยอดขาย Toyota Hilux และ Fortuner ทั่วโลกแทบหายห่วงก็เพราะว่ามันยังสามารถทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของตลาดในกลุ่มแต่ละกลุ่มอยู่ได้ แต่ช้าแต่การแข่งขันในกลุ่มตลาดรถกระบะและ พี พี วี ก็ใช่ว่า Toyota จะไม่ป้องกันตัวเอาซะเลย แล้วปล่อยให้คู่แข่งตีกินนิ่มๆได้ แต่ Toyota จะมีไม้เด็ดครับ ข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ CarMax แห่งแอฟริกาใต้ระบุว่ารองประธานฝ่ายขายและการตลาด Toyota แอฟริกาใต้ บอกใบ้ว่าทั้ง Hilux และ Fortuner จะติดตั้งขุมพลัง Mild Hybrid แบบเครื่องยนต์ดีเซลภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นไปได้ว่าทั้งตัวกระบะและ พี พี วี จะเป็นรุ่นเปลี่ยนโฉมภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้ว่ารายละเอียดข่าวจะไม่ระบุสเปคขุมพลัง อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวจากออสเตรเลียก็เคยระบุว่ารถกระบะหรือว่ารถเฟรมโตโยต้าจะมีขุมพลัง hybrid ให้เลือกในอนาคต ทิศทางการพัฒนาขุมพลังทางเลือกของรถกระบะโตโยต้ามีหลากหลายทางเลือกในการพัฒนาเช่น hybrid ปลั๊กอิน hybrid บี อี วี รวมถึง fuel cell เพราะทิศทางในอนาคตก็คือการลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์จากพื้นโลกให้น้อยลงนั่นเอง ก่อนจะทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับ เรามีข่าวเบื้องต้นจากการสืบค้นข้อมูลตัวเองก็คือ Toyota ตัดสินใจส่งเครื่องยนต์ดีเซล Mild Hybrid ทำตลาดในช่วงแรกก่อน เพราะว่าเป็นการซาวเสียงลูกค้าว่าชื่นชอบรถ hybrid ในกระบะและ พี พี วี หรือไม่ ถ้าหากไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาแล้วแล้วก็ ในอนาคตอันใกล้จะส่งเครื่องยนต์เบนซิน hybrid เข้ามาสู่ท้องตลาด นั่นก็หมายความว่าความเปลี่ยนแปลงของรถกระบะและ พี พี วี ในอนาคตจะต้องเป็นเครื่องยนต์ Mild Hybrid และรวมถึง hybrid แน่นอนครับ